สวัสดีชาว BumpUpIT ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับ และช่วงนี้แน่นอนว่าเราต้องระวังโควิดกันมากขึ้นมาก ๆ เลยทีเดียวครับ วันนี้เรายังอยู่กับการรีวิวโทรศัพท์มือถืออีกเช่นเคยนะครับ และมือถือที่ถูกส่งมาให้ผมวันนี้เป็นแบรนด์จาก Infinix นั่นเองครับ Infinix นะเน้นมาก Infinix เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่แล้วกันบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ผมเองเนี่ยผมรีวิว Infinix ไปประมาณสัก ห้าหก รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็คลิปแรกๆผมก็บอกไว้แล้วว่า Infinix เนี่ยผมรู้จักเพราะว่าน้าผมเนี่ยเขาซื้อแบรนด์นี้ใช้แล้วเขาบอกผมว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ใช้ดีนะ บริการหลังการขายก็ดี แล้วก็สเปคเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเมื่อเทียบกับราคานะครับวันนี้ครับ Infinix ส่งตัว Infinix Hot สิบ Play นะครับหรือว่า Hot สิบ Play เนี่ยมาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยส่งมาให้ผมประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะครับเนื่องจากคิวการรีวิวค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยเดี๋ยวก็เลยทำรีวิวให้ค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับสามารถสั่งได้ทาง Lazada เลย ราคาเปิดตัวมาครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เด็ดตรงไหนบ้างนะครับโอเคหลังจากที่ผมได้ใช้งานมาประมาณสองอาทิตย์นะฮะโอเคเราจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งแรกที่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานนะจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยหน้าจอเขาใหญ่มากครับ หกจุดแปดสอง นิ้วจอเป็น HD Plus นะครับ HD Plus เท่านั้นนะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอาตัวจอตัวนี้ไปดู YouTube นะครับคุณสามารถดูความละเอียดที่เป็น Full HD ได้เพราะว่าตอนนี้ YouTube อัปเกรดมาให้ดูเป็น Full HD ได้แต่ความสามารถในการดูของเขาหรือว่าความละเอียดของตัวหน้าจอมันจะได้แค่ HD Plus เท่านั้นนะครับก็บอกไว้ตามตรงประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจอที่มันใหญ่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับข้อดีก็คือเวลาที่เราเอาไปใช้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram รวมถึง YouTube ต่างๆนะครับมันจะได้อรรถรสที่แบบเต็มตาเต็มใจมากๆคุณผู้ชมครับดูกันแบบเต็มๆเลยแล้วก็ตัวนี้เน้นจริงๆครับเพราะว่าเขาให้แบตมาถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานได้ข้ามวันหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้งานดูหนังฟังเพลงเนี่ยโหเพลินมากๆเลยเดียวนี่คือจุดเด่นที่ผมบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นเด่นหลักๆของ Hot สิบ Play ตัวนี้นะครับซึ่งมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่ประหยัดพลังงานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับตัว Helio จี สามสิบห้า แล้วนั้นเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ไม่ได้เน้นเล่นเกมหนักๆอย่างแน่นอนนะครับบอกตรงๆว่าเล่นเกมระดับปานกลางถึงระดับเริ่มต้นได้เท่านั้นนะครับเมื่อประกอบกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับโซเชียลมีเดียเล่นเกมบ้างนิดหน่อยได้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อึด มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวที่เป็น สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่เป็น Ram สี่ รอมอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวที่เป็น จี ยี่สิบห้า ผมว่าตัวนั้นเนี่ยผมว่าสเปคมันต่ำไปนิดนึงอยากให้เป็นตัวนี้เลยสำหรับการใช้งานเบื้องต้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ครับเดี๋ยวนี้เราจะไปรีวิวตัวนี้กันนะครับรวมถึงเรื่องของกล้องนะวันนี้ผมเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายผมเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะฮะลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตดูนะครับแล้วก็บทสรุปโดยรวมของตัว Infinix Hot สิบ Play ตัวนี้ไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมจะพูดเรื่องของดีไซน์ของตัว Infinix Hot สิบ Play ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับดีไซน์ของตัวนี้นั้นนะครับผมจะบอกว่าสีที่ถูกส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วมันจะมีอีกสี่สี ซึ่งผมจะบอกว่าสีดำตัวนี้เนี่ยมันดีไซน์มาสวยมากๆ ถือว่าดีไซน์มาสวยเกินราคามากๆเลยทีเดียวนะครับด้านหลังของเขานี่ครับเขียนว่า Infinix นะครับมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้สแกนใบหน้าได้ด้วยทำได้เร็วเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยวางเรียงกันมานะครับเป็นกล้องคู่นะครับตัวหนึ่งสิบสาม ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น เอ ไอ นะครับแล้วก็มี Flash แอล อี ดี มาให้วางเรียงกันมาแบบนี้สวยงามมากครับส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับตัวนี้หน้าจอของเขา หกจุดแปดสอง นิ้วอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นความละเอียด HD Plus นะครับแล้วก็กล้องของเขาเนี่ยเป็นติ่งด้านบนนะครับแปดล้านพิกเซลครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาเริ่มแรกเลยยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะติดฟิล์มจากที่เขาแถมมาให้เราได้ครับดีไซน์ด้านข้างด้านขวาของตัวเครื่องครับมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลนะครับสำหรับการชาร์จตัวนี้ยังเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่นะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้จะมีไมโครโฟนด้านล่างหนึ่งตัวครับโอเคครับด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบซิมนะครับซึ่งสามารถใส่ซิมได้สองนาโนซิมนะครับและสามารถใส่ไมโคร เอส ดี เพิ่มได้นั่นเองครับส่วนด้านบนดีไซน์มาเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรครับตัวนี้ลำโพงจะอยู่ด้านล่างหนึ่งตัวนะครับถามผมนะครับในเรื่องของการดีไซน์ผมว่าสวยงามนะครับแต่ว่าตัวนี้หน้าจอใหญ่นะครับอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆนะฮะแล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยหนักนิดนึงฮะสองร้อยเจ็ดกรัมนะครับเพราะแบตเตอรี่เขาให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์นั่นเองครับสำหรับข้อสังเกตก็คือตัวนี้ยังเป็นไมโคร ยู เอส บี ที่ผมบอกไปนั่นเองฮะมาพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพบ้างครับ ซี พี ยู ตัวนี้ Helio จี สามสิบห้า นะครับบวกกับ Ram สี่ ROM อยู่ที่ หกสิบสี่ ถามว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับในราคา สามพันห้าร้อย ผมว่าตัวนี้เน้นมากๆในเรื่องของการใช้งานทั่วไป ถ้าคุณไม่เน้นเล่นเกมมากมายอะไรนะเล่นฟังแบบเอ่อเล่นโซเชียลนะครับฟังเพลงจาก YouTube นะครับเอ่อ Instagram อะไรแบบนี้นะครับ TikTok อะไรแบบนี้นะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับการใช้งานเพราะสามารถใช้งานได้ข้ามวันอย่างแน่นอนนะครับและตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ โอ เอส ตัวนี้ของเขาเนี่ยผมว่าใช้งานง่าย แล้วก็ในเรื่องของทุกไอคอนต่างๆของเขาเนี่ยดีไซน์มาสวยงามนะครับเขามีในส่วนของ Play Mode นะครับพยายามในเรื่องของการบีบนะครับตัว จี พี ยู หรือว่าการประมวลผลกราฟิกให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของเกมแบบเน้นๆละกันครับเอาละครับพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมบนตัว Infinix Hot สิบ Play ตัวนี้บ้างครับสำหรับเกมนะครับบอกตามตรงเลยตัวนี้เนี่ยใช้ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Helio จี สามสิบห้า ที่ผมบอกไปแล้วว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมที่แบบแรงๆมากๆ แต่ว่าเกมระดับปานกลางถึงระดับเริ่มต้นเนี่ยถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับก็ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ แล้วก็มีในส่วนของ Infinix ที่เป็นตัว เอ็กซ์ โอ เอส เนี่ยเขามี Play Mode มาให้ด้วยเพื่อรีดประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอของ ซี พี ยู ตัวนี้ออกมานะครับคืออันดับแรกเลยผมเอาไปลองนะครับก็คือเกม อาร์ โอ วี ก่อนเลย เพราะว่าผมชอบหน้าจอที่มันแบบมีสัดส่วนแบบนี้คือมันจะเหมือนกับยาวขึ้นอย่างเงี้ยฮะเวลาเราเล่น อาร์ โอ วี แผนที่เราก็จะแบบเหมือนแบบใหญ่ขึ้นเลยแบบนี้นะคือผมไปเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่าเออมันโอเคสำหรับ อาร์ โอ วี นะ frame rate เนี่ยปรับได้สูงสุด หกสิบ นะครับแล้วก็มีจังหวะเข้าตีอะไรบ้างเนี่ยอาจจะตกมาที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ผมชอบนะครับ feeling ในการ สัมผัสบนหน้าจอที่มันยังไม่ติดฟิล์มแบบนี้ผมว่าเออเฮ้ยมันรู้สึกดีนะครับแล้วก็ ผมว่าไอตัว Play Mode ของเขาที่รีดประสิทธิภาพของตัว จี พี ยู ของตัว Infinix Hot สิบ Play ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ อาร์ โอ วี ผ่านไปถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ คราวนี้ก็เลยอยากจะลอง พับจี บ้าง ก็เลยขยับไปลอง พับจี ซึ่งปรับได้ระดับแบบเริ่มต้นทุกอย่าง เริ่มต้นทุกอย่างเลยนะครับก็เล่นไปก็เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันมีอาการกระตุกพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับ พับจี นะครับก็สำหรับ พับจี แล้วนั้นผมว่าอาจจะอาจจะเล่นได้ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเล่นแล้วอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดุดบ้างอะไรประมาณนี้ก็สำหรับเกมแบบ พับจี เนี่ยผมว่าก็ก็พอเล่นได้ แต่ว่าเล่นแล้วมันอาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะครับคราวนี้ก็เลยคิดว่าเออให้เราลองเล่นเกมแบบระดับเริ่มต้นซิก็เลยลองมาเล่นเกมที่มันแบบเป็นเด็กๆทั่วๆไปเล่นแบบเก็บหลงเก็บเหรียญอะไรแบบนี้เอออันนี้มันเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่แล้วก็แบบเฮ้ยสนุกอะรู้แบบเฮ้ยหน้าจอมันใหญ่มันจับแบบสัมผัสอะไรเงี้ยดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ในเรื่องของเกมผมบอกให้เลยว่า ถึงแม้จะมีตัวที่เป็น game mode มาให้นะครับอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยถือว่าเล่นได้แต่ พับจี ถือว่าอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมเริ่มต้นตอบโจทย์อย่างแน่นอนฟันธง <laughs> เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัวด้วยกันนะครับตัวหนึ่งเนี่ยเป็น สิบสาม ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งเป็น เอ ไอ Camera นั่นเองครับผมเองวันนี้ก็ไปลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็ถ่ายรูปเล่นมานะครับทั้งหมดปกตินะครับโหมดในเรื่องของการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับก็เอาแบบตามตรงแล้วกันนะครับในเรื่องของคุณภาพของกล้องนะครับถ้าเทียบกับราคาผมก็ถือว่าให้ผ่านนะครับแต่ก็จะมีนิดนึงนะครับสำหรับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอการตัดขอบเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมของกล้องหลังถือว่าทำได้ดี คือผมว่าเขาก็ทำออกมาได้สมกับราคาของเขานั่นเองนะครับในขณะที่กล้องหน้านะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างน่าพอใจนะครับสำหรับกล้องหน้าผมถ่ายเนี่ยที่ที่มีแสงเยอะๆเนี่ยทำออกมาได้ดีหน้าเนียนนะครับมีโหมด beauty beauty อะไรให้เราเงี้ยสามารถเล่นได้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมว่ากล้องถือว่าผ่านเลยทีเดียวครับเอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Infinix Hot สิบ Play ตัวนี้ครับสิ่งที่ผมชื่นชอบนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่เรียกว่าตอบโจทย์มาก ๆ ทีเดียวนะครับสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube เล่น TikTok อะไรต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าได้หน้าจอที่ใหญ่นะครับและแบตเตอรี่ที่อึดถึง หกพัน มิลลิแอมป์คุณสามารถเล่นได้แบบยาวนานเลยนะครับและในราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้มือถือที่จอใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าแบตอึดขนาดนี้จากแบรนด์ไหนฮะนี่คือการตอบโจทย์ของ Infinix ที่ออกตัวนี้มาได้อย่างครบคุ้มค่าจริง ๆ ครับ อันที่สองนะครับในเรื่องของการใช้งานทั่วไปครับตัว เอ็กซ์ โอ เอส ตัวนี้ใช้งานง่ายไหลลื่นดีนะครับในเรื่องของกล้องก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีทีเดียวนะครับการโทรเข้าโทรออกนะครับและแบรนด์ของ Infinix เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่แบบนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเท่าที่ผมรู้จักมา ถ้าเกิดว่าคุณรู้นะครับว่าผมเองเนี่ยมีญาติๆหลายคนใช้ Infinix อยู่เขาบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ใช้ดี และบริการหลังการขายถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวครับอันที่สามครับสำหรับข้อสังเกตของมือถือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้มีแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีก็คือ ตัว Type C นั่นเองครับ คือผมอยากให้เป็นตัว Micro ยู เอส บี เนี่ยเปลี่ยนเป็น Type C เลยนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ในเรื่องของกล้องของเขาเนี่ยให้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะ มันอาจจะยากนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีกล้องเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็นเลนส์กว้าง หรือว่าเป็นตัว depth sensor อะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวที่แบบโหน่าสนใจมากๆทีเดียวทั้งกล้องทั้งการใช้งานทั่วๆไป ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในเรื่องของ Infinix Hot สิบ Play ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมแนะนำไปก็อยากให้เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับ สามารถถามมาด้านล่างหรือคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ ป้องกันและระวังให้ห่างไกลโควิดเอาไว้อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ดู YouTube อะไรแบบนี้ไป ช่วงหนึ่งครับ เดี๋ยวสักพักมันก็ดีขึ้นนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up ไอ ที วันนี้ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย